ดันศิธาเข้าสภา หญิงหน่อยไขก๊อก อนุดิษฐ์สยบทันที ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการหารือการจัดสรรครม.พิธาหนึ่งมีความคืบหน้าไปแล้วตามกระบวนการ โดยพรรคไทยสร้างไทยที่เป็นเจ้าภาพวันนี้ มีสสเขต และสสบัญชีรายชื่อรวม หก คน ได้โควต้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ซึ่งมีการวางตัวรัฐมนตรีไว้สองคน คือนายสุพันธ์มงคลสุธี รองหัวหน้าพรรค และนายฐากรตันทสิทธิ์ เลขาธิการพรรค ส่วนคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ สสบัญชีรายชื่อ มีรายงานว่าจะลาออกจากตำแหน่ง พร้อมกับเลื่อนลำดับบัญชีรายชื่อของพรรคสี่คน เพื่อหลีกทางให้นาวาอากาศตรีศิธาธิวารีแกนนำพรรคได้รับตำแหน่งแทน และไปดูแลสสของพรรคอีกห้าคน ซึ่งสาเหตุที่คุณหญิงสุดารัตน์ลาออก เนื่องจากต้องการอยู่เบื้องหลัง และจะผลักดันนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครธรรม เป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไป อย่างไรก็ตามพรรคไทยสร้างไทยได้รับเสียงสสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคน ซึ่งผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่หนึ่งได้แก่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ลำดับที่สองได้แก่นายฐากรตันทสิทธิ์ ลำดับที่สามได้แก่นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครธรรม ลำดับที่สี่นายสุพันธ์มงคลสุธี ขณะที่นาวาอากาศตรีศิธาธิวารีอยู่ในลำดับที่ห้า ขณะที่นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครธรรม รองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย กล่าวถึงภายหลังมีกระแสข่าวการจัดสรรครม.พิธาหนึ่ง โดยระบุว่าพรรคไทยสร้างไทยจะได้โหวตโควต้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยมีการวางตัวรัฐมนตรีสองคน คือนายสุพันธ์มงคลสุธี รองหัวหน้าพรรค และนายฐากรตันทสิทธิ์ เลขาธิการพรรค และยังมีรายงานว่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรค และสสบัญชีรายชื่อ เตรียมจะลาออกจากตำแหน่ง แล้วให้นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ให้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปว่า เรื่องนี้ในส่วนของกรรมการบริหารพรรค ยังไม่ได้มีการประชุม ในส่วนตัวทำงานใกล้ชิดกับคุณหญิงสุดารัตน์มาโดยตลอด เรื่องของโครงสร้างพรรคไทยสร้างไทย ขอยืนยันว่าเหมือนเดิมทุกประการ พรรคไทยสร้างไทยจะขับเคลื่อนโดยมีคุณหญิงสุดารัตน์เป็นหัวหน้าพรรค ไม่เข้าใจว่าผู้ที่ให้กระแสข่าวดังกล่าว มีจุดประสงค์อะไร เมื่อถามว่าการพูดคุยกันในแปดพรรคร่วมรัฐบาลวันนี้ มีการพูดถึงเก้าอี้รัฐมนตรีหรือไม่ นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวว่า ไม่มีครับ ส่วนการประชุมวันนี้ เป็นเพียงการนำรายงานของคณะทำงานชุดย่อย เข้ามารายงานให้กับคณะกรรมการประสานงาน ผลการรายงานก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เมื่อถามว่าในทางปฏิบัติจะเป็นไปได้หรือไม่ว่า หากสสบัญชีรายชื่อลำดับต้น ต้องไปเป็นรัฐมนตรี อาจจะต้องลาออกจากการเป็นสส และขยับให้ลำดับถัดไปมาทำหน้าที่แทน นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวว่า ยกตัวอย่างในปี สองห้า หกสิบสอง มีสสบัญชีรายชื่อหลายคน ที่ได้รับมอบหมายทำหน้าที่ทำงานในฝ่ายบริหารหลายคน ก็ลาออกจากฝ่ายนิติบัญญัติ เพื่อไปรับผิดชอบในฝ่ายบริหาร ซึ่งเป็นเรื่องของนโยบายแต่ละพรรค เมื่อถามว่าพรรคไทยสร้างไทยมีนโยบายอย่างไร หากสสต้องไปดำรงตำแหน่งฝ่ายบริหาร นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวว่า เรื่องนี้ไม่สามารถให้ใครคนหนึ่งตัดสินได้ ต้องนำไปพิจารณาในกรรมการบริหารพรรค เมื่อถามย้ำว่าลึกๆแล้วพรรคไทยสร้างไทยมีปัญหากับแปดพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่ เนื่องจากในหลายเวทีคุณหญิงสุดารัตน์ไม่ได้ร่วมประชุม นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวว่าไม่มีที่ไม่เห็นคุณหญิงสุดารัตน์นั้น เนื่องจากคุณหญิงสุดารัตน์ไปเที่ยวกับครอบครัว แต่ก่อนไปคุณหญิงสุดารัตน์ได้สั่งงานไว้เยอะ ส่วนคนที่รับมอบหมายก็ไปปฏิบัติหน้าที่แทน แต่วันนี้คุณหญิงสุดารัตน์กลับมาแล้ว เมื่อถามว่าก่อนหน้านี้คุณหญิงสุดารัตน์เคยเปรยว่าจะทำงานการเมืองไม่นาน หลังจากนั้นก็จะผลักดันให้คนในพรรคเข้ามาทำหน้าที่เบื้องหน้าแทน นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ได้ถูกทาบทามมาทำหน้าที่หัวหน้าพรรคหรือไม่ ซึ่งก็ตอบว่ายังไม่ถึงตรงนั้น ยืนยันว่าคุณหญิงพูดอย่างนั้นจริง และคุณหญิงก็มีเจตนาที่จะทำให้พรรคไทยสร้างไทยเป็นสถาบันทางการเมือง เพราะฉะนั้นเมื่อลงหลักปักฐาน และพรรคมีความมั่นคง ถึงเวลานั้นคุณหญิงคงพิจารณาอีกที เมื่อถามว่ากระแสข่าวที่ออกมาเป็นการโยนหินถามทางเกี่ยวกับเก้าอี้รัฐมนตรีหรือไม่ นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวว่าไม่น่าจะเกี่ยวกัน เพราะการปล่อยข่าวและเป็นเนื้อข่าว สามารถย้อนกลับมาสอบถามกับกรรมการบริหารพรรค สุดท้ายความจริงก็ต้องปรากฏ อาจจะเกิดจากการพูดเล่นพูดหัวกันหรือเปล่า ผมไม่ทราบ สุดท้ายก็เลยกลายเป็นข่าวลือ เมื่อถามว่าพรรคไทยสร้างไทยมีสสหกคนจะต้องได้เก้าอี้รัฐมนตรีหรือไม่ ท่านตอบว่าตามหลักการก็คงมีในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล แต่ยังไม่ได้มีการพูดคุยกัน ส่วนมีความเป็นไปได้กับตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหรือไม่นั้น ท่านกล่าวว่าขึ้นอยู่กับข้อยุติของคณะกรรมการเจรจา พร้อมกล่าวติดตลกว่าหากคณะกรรมการเจรจาจะให้กระทรวงคมนาคมก็ยินดี และการจะได้กี่เก้าอี้อยู่ที่คณะกรรมการยังไม่ได้พูดคุยกับพรรคไทยสร้างไทย พร้อมระบุว่าพรรคไทยสร้างไทยยังไม่ได้วางตัวบุคคลที่จะเป็นรัฐมนตรี แต่ถ้าคิดไว้ก่อนก็สามารถทำได้ ซึ่งความเป็นจริงคนเป็นนายกรัฐมนตรีต้องเป็นผู้ฟอร์มรัฐบาล เมื่อถามว่าตำแหน่งหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยในอนาคต ถ้าได้นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์เป็น พร้อมหรือไม่ นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์กล่าวว่า ถ้าเสียงส่วนใหญ่มอบให้ หรืออาจจะไม่ใช่ตนเพียงคนเดียว ก็คงต้องพร้อมในการทำหน้าที่